โอ้ยฟอย
หูย
เอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อน
จัดไปพี่ชาย โอ้โห
เอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อนเฮ้ยฟอยคริสเตียนเบล
เฮ้ยอย่างนี้ผมว่าต้องมีห้าแสนได้ไหมเกิน
ประมาณประมาณแสนห้าครับ
อ่า
เฮ้ย
ใช่แต่ผมชอบแบทแมนมากเลยอย่างเงี้ยเห็นตัวนี้ก็เลยแบบว่า
ห้า อ๋อเหรอ
เฮ้ยแต่มันแบบมันเหมือนคุณ
ชอบมาก มันเหมือนมากครับ
มาดามทุโซ่อะ
ต้องจับดู texture เหมือนเหมือนคนเลยอะไรเงี้ย
มันเกินแสนห้าน่ะ
ไม่ไม่ไม่มัน
มันเป็นเป็นซิลิโคนนะครับ
เฮ้ยมันเหมือนมากเลยอะ
ใช่ใช่
ฟอยฟอยมึงไรหนวดมันคือไรหนวดนะมึงมึงลองดู
ไม่พี่ละริ้วอะคือแบบ
ใช่
เธอต้องโบท็อกนิดนึง ตรงนี้
ชั้นใต้ดินนี่ทำไปเท่าไหร่
หก
โหร้องโหโห
ไม่ ก็หลักหลักล้านแหละครับอ่ะหลักล้าน
ล้าน
เออ
พูดว่าหก
เฮ้ยเฮ้ยเย้โอ
ทั้งหมดข้างล่างเท่าไหร่ครับ
้
หกครับหกหก
หกล้าน
หกอะไร
หกล้านนะ
สวัสดีเพื่อนๆ It's your boy นี่คือ Patrick The One You Know เพื่อนๆอย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe ในช่อง One Playground ด้วยนะครับพี่น้อง
และถ้าใครอยากดูบ้านแมนแมนเท่ๆหลังนี้เนี่ยนี่คลิกตรงนี้เลยฮะ